นะครับนี่
สวัสดีครับ
ก็
ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ
มาจอดอยู่ที่เลี้ยวเข้าไปที่เอ่อร้านกาแฟก
อืม
กอกนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะมาสองสองเอ่อสองช่องแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ
ผมเห็นวันนี้น่าจะสามแล้ว
อืม
สามช่องแล้ว
สามเหรอ
ครับผม
ตั้นเห็นสามแต่ผมเห็นสองนะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่น้องเนาะ
นี่ครับจอดอยู่ฝั่งนู้นช่องหนึงเนาะแล้วก็เพิ่งมาเพิ่มอีกช่องหนึ่ง
ก็ ก็ติดสถานการณ์ตอนนี้เลี้ยวเข้าไปจอดตรงเอ่อ
เพราะเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยมาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีกช่องหนึ่งแต่ว่าวิ่งวิ่งผ่านไปฝั่งนู้น
บ้านชิดแล้วนะครับ วิ่งผ่านไป
ใช่ครับ
แล้วคุณคิดว่าเข้ามาทำไม
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
มาถ่ายรูปนะครับ
ลองลองลองวิเคราะห์ เขามาจากกรุงเทพมาเพื่อถ่ายรูปใช่ไหมครับ
วิเคราะห์ไม่ได้ครับ ครับผม
ครับผม
เรื่องเรื่องเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นคุณพังเนี่ย
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
อ๋อ
นะเดี๋ยวรอดูกันมา
สามช่องแล้วนะ
เดี๋ยวรอ
เราดูตรงนี้
รอดูกันนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ
อืม
จอดอยู่ที่
ตอนนี้แอดก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเนาะแอดรีบนะครับ นะครับพี่น้อง
หน้าบ้านลุงก็จะดูที่มานานะ
มานามิจิลีอยู่มานามานา
นะ
เข้าไปในนั้นแล้วมิจิลีอยู่ไหม
จ้าเอ้ย
อืมพอดีมาแล้วครับ สื่อช่องหลักนะครับ มาเพื่อรอทำข่าวนะครับ หลังจากมีเหตุการณ์ ที่ปรากฏข่าวเมื่อ
มารอสัมภาษณ์ลุงนะครับ
คืนวานครับ ก็สื่อหลักก็มาตั้งหลักรอเพื่อสัมภาษณ์ลุงพลนะครับ
นี้นะครับสงสัยไปสัมภาษณ์แอดชิดนะครับ
อืม
ว่าไหน
ใครผ่านมาผ่านไปก็
นะครับ
กันนะคะอ้าวช่าง
หรือว่าไปสัมภาษณ์แอดชิดหรือเปล่า
ช่างเดี่ยว ช่างกัปตัน
อืม เห็นจอดอยู่หน้าบ้านไอ้คิดนะไม่รู้ว่าไปสัมภาษณ์ไอ้
ช่าง เออ
อืม
คิดหรือเปล่า
ช่างมานา
ต้องเข้าไปหาแอดชิดแน่นอน
ก็มีสี่คนเรียงกันเพียบเลยนะคะ โอ้โห เหมือนนักรบจริง ๆ เนาะรุ่นนี้
เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ฝั่งนั้นแม่คำใสก็ยังรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็ติดสถานการณ์ในช่องช่างบงไอเดีย Channel เท่านั้นนะครับ
แล้วก็
พี่น้องโอ้ไม่ใช่
เหมือนนักรบ
พ่อ
เนาะ
จริง ๆเลย
พ่อฟื้นนะครับ
นี่ช่างเดี่ยวเนาะ
ครับ
พี่มนา
เราเตรียมพร้อม
ดัมซิ่งนะครับ
จะเท่เลยนะคะ เท่เลย โอ้โห ยืนก็ประมาณ โอ้แถวตรงเลยนะคะ
อ๋อเดินเข้าไปหาเอสคิดแล้วเหรอ ฮะช่างพง
นี่แหละนะรั้วของชาติเนาะรั้วของชาติประเทศกกอกนะคะ
อะไรนะ อะไรครับตัน
เดินเข้าไปหาเอสคิดแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ไม่รู้ว่าสัมภาษณ์เอสคิดหรือเปล่า
ทหารประเทศกกอกเรานะคะ
ฮะ
ต้องเป็นคนคนนึงให้ไปคนเดียวก่อน เดี๋ยวผมจะไปดูก่อน เดี๋ยวผมถ้าโอเคผมจะเรียก
อ่า
ฮะ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปดู
ว่าไงนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน
ก่อนว่าซันว่าซัน
อ๋อ พี่มานาจะไปดูก่อนใช่ไหม
แต่ถ้า
ว่าซัน
ต้องไปคนเดียวด้วย
ใช่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียก
เออ จะไปคนเดียวด้วยโอ้มาอลังการ
อืม ผมจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ สวนยางด้านหลังนะครับ ให้พี่มานาเข้าไปก่อนนะครับ
ไม่ใส่เกิบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักข่าวเองนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ
อ่ะฟังเอาได้อพูดมันคุยอย่างกับผมนะครับ
ครับ
สามมานั่งคุยน้ำครับ
ไม่ไม่คือมีผู้สาวมานางคุยน้ำบัตรที่นี่
ไม่ธรรมดาซะที่ไหนเรา
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับเออมาแบบไหนนี่ครับ
อืม
คะ
มาแบบไหนครับ
อ๋อว่าจะมาหาลุงค่ะว่าลุงเครียดไหมตั้งแต่หลังเกิดเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าลุงยังไม่กลับมาใช่ไหมคะเห็นลุงแกไลฟ์เมื่อวานเนาะค่ะแล้วอันนี้ลุงแกไปไหนอะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ไปโอ้ไปนานแล้วเนาะ
ครับผม
สามสี่วันแล้ว
ไปนานแล้ว สามสี่วันแล้วเหรอคะ
ครับผม ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ประมาณนี้
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อืมไปสามสี่วันแล้วแล้วอย่างในบ้านเนี่ยมีใครอยู่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
อืมตั้งแต่เกิดเรื่องได้คุยกับลุงไหมคะลุงแกเครียดไหม
ยังไม่ได้คุยเลย
<laughs> เพราะว่าลุงก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะ
ครับผม
อ๋อลุงก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน
ครับผมเขาก็ไปทำงานของเขานะครับ
อืมแต่บรรยากาศวันนี้เงียบเลยเนาะที่นี่
ครับผมก็เงียบมาตั้งนานแล้วครับ แบบนี้นะครับ
อืมค่ะแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องที่กับเพื่อนแบบได้คุยกันไหมคะว่าแบบเออจะเชียร์ลุงต่อไปยังไง
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับ
อืมแล้วลุงมีการแบบมาปรึกษาไหมว่าแบบเรื่องทนายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคดี
ไม่ครับไม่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  ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าเรื่องคดีพวกเราก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยว
อืม
ครับผม
เนาะ
ครับ ไม่
ขอคุยด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ไปถ่ายรูปเหรอครับ
อะไรนะคะ
ไม่ไปถ่ายรูปเหรอ
ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ครับผม
ไปไปแต่คุยได้นิดนึงได้ไหมคะสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเกี่ยวกับที่ว่าเออตามลุงมานานเป็นยังไงอะไร
อืมไม่ไม่ดีกว่าครับผม
ไม่เหลือ
ไม่ไม่สะดวกครับผม
โอเค
ครับผม
เนาะ
เดี๋ยวมาลองสอบถามแอดชิดหน่อย
นี่นะครับพี่น้องก็ เอ่อฮะแล้วแล้วใครอยู่ร้านผมล่ะ
จากกับเจ้าแล้ว
ช่างพงทิ้งร้านมาเลยบอก
โอ
ไปพูดอะ
้
นักข่าวมาครับ โอ้รองเท้าก็ไม่ใส่เลยนะครับ
อืม
เป็นลากเขายังไงครับมาสอบถามยังไงบ้าง
เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะ
ยังไงบ้าง
เอากระตามกระตามกระเจ้าก็ถามข้าเจ้าโยนนี่มาถามยังข่อยอีกว่าพวกเจ้านี่ก็เลย
เอา ผมเป็นห่วงนะนี่ผมเดินมาหาเลย
อืม
กลัวพี่จะเหงา
ข้าบ่เป็นห่วงอะบ่มาแล้ว
โอ้ยตายอย่าสิห่วงข่อยท้อข่อยก็สิบุญแล้วเขาห้อง
ว้ายก็ก็เห็นอยู่ผู้เดียวเนาะ
เห็นนั่งอยู่คนเดียวไงก็เลย
อืม
อ่าเลี้ยงขนมปิ๊บเลยโอ้ลืมลืมให้เขาเจ้ากินขนมนะ
มามาหา เนาะ
ตายผู้สาว
นะครับ เมื่อกี้เอ่อก็
ไปไปไปพา
มา
ไม่ยังว่าตายยังข่อย
นะครับก็มาสอบถามชิดเนาะ
ข่อยกำลังคุยไอ้ซี่
เจ้าเจ้ามีเรื่องหยังเขาจึงมาหาเจ้า
มาดู
โอ้ยเขาเจ้ามาจอดรถอยู่นี่ซื่อๆ
เจ้าคือบ่บ่บ่เอาขนมปิดมาให้อะ
ข่อยก็เลยเออเห็นผู้สาวเห็นผู้สาวบ่ได้เด้ข่อยก็เอิ้นหาผู้สาว
อืมคือบ่เอาขนมปิดให้เลาจักถุงจักใดแหน่
ฮะ
อืมไปละ
หาแต่ประเด็นที่คุยน้ำข่อยเลย
นี่ก็แอดชิดนะครับ เพิ่งตื่นนอนนะครับ นักข่าวมา ก็ เข้ามาสัมภาษณ์แอดชิดอยากรู้ความเป็นจริงเกี่ยวกับลุงพลนะครับ กับข้อ อืมเราก็จะเก็บทุกกติการนะครับไปเรื่อยๆอืมอืมคุณตาชาญก็มาแล้วนะครับ
เขาสอบถามแล้วก็ตอบ
ก็ยังร่วมให้กำลังใจลุงพลนะครับ ซึ่ง
เมื่อกี้ก็เราก็จะขอสัมภาษณ์
คุณพ่อก็ยังทำหน้าที่เป็นยามหน้าบ้านอย่างเข้มแข็งนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยผมมาก็ยังกินข้าวยังพี่พ่อนี่
กินข้าวต้มแล้ว
มีข้าวต้มแล้วเนาะอ๋อมีกล้วยมีอะไรนะครับนั่นๆนะครับ พ่อฟื้นก็สแปร์อาหารเรียบร้อยครับ
อ๋อพี่พี่แทนจิตค่ะ เดี๋ยวกำลังมาตากำลังมาอ๋อตั้งตั้งแต่เกิดเรื่องนักข่าวลงมาเยอะไหมตา
เพิ่งมาวันนี้แหละก็เมื่อวานเนาะ
อ๋อช่องไหนมาบ้างแล้วอะคะ
ก็มีช่องสามสี่
ช่องสามสี่
ที่สัมภาษณ์ตามเมื่อเช้า
อืมที่สัมภาษณ์ตามเมื่อเช้าใช่ไหมคะโอ้แต่หนูคุยกับตา
ใช่ใช่ อันนี้ช่องเฟสนั่นนี่
ช่องแปดตา
แล้วแนนก็ไปอยู่ไหน
นะครับ ก็นักข่าวก็กำลังสัมภาษณ์ตาชาญนะครับ คุณพ่อป้าแตนนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นก็ตาชาญก็ไม่ค่อยจะได้ให้รายละเอียดได้มากเท่าใดนักนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นการกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ